เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง prpirate นะครับวันนี้ก็มากันอีกแล้วนะครับกับ K-pop Demon Hunter นะครับก็ ผมเพิ่งรับชมไปนะครับซึ่งภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับก็ฉายมาตั้งแต่ช่วงมิถุนายนคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับจะไม่มีการ spoil ส่วนเนื้อหาสำคัญนะครับโดยภาพยนตร์แนวนี้นะครับแนวนอน อะไรแนวนอนอะไรโฟกครับก็เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับแนวแอคชั่น comedy แฟนตาซี musical นะครับผู้รับผิดชอบด้านงานสร้างเนี่ยครั้งนี้ก็คือ Sony Picture Animation นะครับเจ้าของผลงานดังอย่าง Spider-Man Into the Spider-Verse นะครับปี 2018 นะครับแล้วก็ Spider-Man Across the Spider-Verse 2023 นะครับส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบภาพแนวแนวนี้อยู่แล้วนะมันจะออกแนวคล้ายๆกับยังไงล่ะเหมือน comic ไหมแบบจะกระตุกกระตุกกระตุกนิดนึงอ่ะซึ่งบางคนนะครับอาจจะดูขัดตานิดนึงเนาะต้องแล้วแต่ว่าใครชอบไหมนะอย่างคนรอบตัวผมนะครับก็จะมีบางกลุ่มนะครับที่รู้สึกขัดใจกับภาพยนตร์แอนิเมชันแบบนี้สักนิดนึงแล้วกันเนาะ แต่ว่า ตัวผมเองอ่ะมองว่ามันเป็นเสน่ห์นะ มันหาพวกฉากแอนิเมชันอะไรพวกนั้นเขาก็ทำออกมาดีด้วยนะทั้งในเรื่อง K-pop Demon Hunter นะครับแล้วก็ Spider-Man Into the Spider-Verse รวมไปถึง Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับโอเคมาทีนี้คลิปนี้นะครับจะเป็นความรู้สึกหลังดูจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับและจะไม่มีการ spoil ส่วนเนื้อหาสำคัญของเรื่องนะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมก็รับชมรับฟังอย่างสบายใจได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยจะพูดอะไรหรือเปล่าเอ้ยมึงจะพูดอะไรไม่เอาไม่ฟัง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  สบายใจได้โอเคตอนนี้ K-pop Demon Hunter นะครับกำลังออกช่องทาง Netflix นะครับซึ่งเรื่องย่อของมันเนี่ยก็คือว่า กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้วมีปีศาจอยู่ตนหนึ่งจ้องที่จะสวาปามวิญญาณของมนุษยชาติ นามว่ากุยมา แต่แล้วโลกเนี่ยก็กลับเล่นตลกที่สร้างแก๊งเหล่าบรรดาฮีโร่ขึ้นมาแต่ แล้วก็เป็นนักดนตรีนักร้องเป็นแรปเปอร์เป็นเหล่าชาวแก๊งซึ่งทุกรุ่นเนี่ยจะมีการส่งต่อกันมาเพื่อที่จะผนึกกำลังไม่ให้กุยมาเนี่ยเข้ามากัดกินวิญญาณของมนุษย์ เรื่องมันมีประมาณนี้จนกระทั่งถึงวันหนึ่งรุ่นเหล่านั้นเนี่ยก็ได้ยนจนมาถึงไหลยืดยาวจนมาถึงรุ่นของนางเอกซึ่งต้องมีการผนึกกำแพงที่เราเรียกมันว่าฮอนคูฮูฮู ฮอนมูน เนี่ยแหละกำแพงเหล่านี้ก็จะเป็นกำแพงที่จะป้องกันจากเหล่าปีศาจอสูรกายชั่วๆอย่างกุยมาพร้อมกับเหล่าบรรดาลูกสมุนเพื่อไม่ให้มากัดกินดวงวิญญาณเหล่านั้นนั่นเองนี่ก็จะเป็นเรื่องย่อนะครับของ<laughs> K-pop Demon Hunter นะครับเป็นไงน่าสนใจกันไหมคุณผู้ชมตัวหลักของเราเนี่ยก็จะมีความสามารถหลากหลายนะแล้วก็จะมีการแบ่งหน้าที่นะในการร้องเพลงจัดสรรปันส่วนมันจะเป็นนักร้องนำเสียงของเธอช่างดูมีราคาดู luxury หรือไปถึงแรปเปอร์แบบดูจะอยู่ดีจะอยู่ได้ อะไรอย่างนั้นซึ่งแบบเอกลักษณ์แต่ละคนชัดเจนทุกคนลองไปรับชมรับฟังกันดูแล้วกันเนาะ ส่วนตัวผมชอบคนที่ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีเป็นแบบคนหมวยๆหน่อยๆขาวๆมีหน้าม้าแล้วเป็นชาวแรปแรปเจอ ทำนองนี้เลยซึ่งความชอบในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้อย่างแรกที่เราจะพูดนะครับก็คือในส่วนของเพลงนะการ์ตูนภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่มีแนว musical ค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีเพลงที่จะเข้ามาประกอบฉากต่างๆค่อนข้างที่จะมากเรื่องของเพลงนะครับผมไม่ติดไม่กังขาโดยเฉพาะเพลงที่ชื่อว่า Golden นะครับ โอ้ว้าวมากว้าวซ่า ทุกคนมันสุดยอดมากมันติดหูนะมันติดหูจริงๆนะครับรวมไปถึงเพลง Soda Pop ด้วยนะ Soda Pop นะครับ และงานภาพนะครับซึ่งแอนิเมชันผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆมันคือเสน่ห์สุดๆเลยนะสำหรับผมนะในการที่แบบสร้างสรรค์ออกมาซึ่ง Sony Animation Sony Picture Animation เนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับเหมือนกับ Spider-Man Across the Spider-Verse หรือ Spider-Man Into the Spider-Verse เลย ดูดีดูดีดูดีรวมถึงฉากแอนิเมชันเนี่ยไม่ขัดตาไม่ติดตาทำดีทำถึงทำสนุกมุมกล้องต่างๆหมุนมาแวบโอ้โหเลิศลูสแมนแตน ทีนี้ การออกแบบตัวละครนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบ คือ เขาคือศิลปออกแบบมาเหมือนแบบศิลปินเกาหลีอ่ะ อารมณ์นั้นเลยแต่ว่าผู้หญิงผมเฉยๆนะตัวละครผู้หญิงอ่ะเฉยๆเอาพูดตรงๆไม่ได้รู้สึกหวือหวาแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็รู้สึกว่าทุกคนก็สวยแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์ตัวเองนะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าว้าวทำนองนั้น สิ่งที่ผมตกใจนั่นก็คือ ตัวหลัก ของฝั่งชายอ่ะ เขาเรียกว่าแก๊งซาจาบอยคือต้องบอกก่อนว่าในหนังเรื่องนี้ในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจะมีแก๊งอยู่2กวนเว้ยคุณผู้ชมแก๊งที่เป็นแก๊งผู้หญิงกวนต่างๆนี่ก็จะเป็นชายสี่ครับดีเลยก็ได้ไปขายบะหมี่เกี๊ยว <laughs> ไม่ใช่ ชายสามเอ้ยหญิงสาม มีหญิงสามอีกฝั่งนึงก็จะเป็นแก๊งแบบแก๊งผู้ชายแก๊งศิลปินผู้ชายซึ่งชื่อว่าซาจาบอยกูจะเป็นอะไรเนี่ย <laughs> แก๊งซาจาบอยเนี่ยซึ่งจะมีตัวหนึ่งคุณผู้ชมลองไปรับชมรับฟังกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ ไปดูชมภาพยนตร์เนาะจะมีตัวละครตัวหนึ่งซึ่งมึงออกแบบมาได้หน้าตาหล่อเยี่ย หล่อมากคือกูเป็นผู้ชายแท้ๆเนี่ยกูยังมองว่ามึงแม่งโคตรหล่อหล่อเหมือนแบบ หล่อแบบหาได้ยากยิ่ง <laughs> หล่อแบบเราอิจฉา ตบมือปรบมือจริงคนออกแบบตัวละครมันก็สร้างสรรค์กันมาเนาะ คล้ายๆอ่ะถ้าเป็นอนิเมะเหรอผมจะยกตัวอย่างอะไรดีถ้าเป็นอนิเมะให้เรานึกถึงแบบหล่ออย่างนั้นก็คือ พระเอกอย่างซองจินอูจากอนิเมะเรื่องจากมังอนิเมะหรือมังฮวาเรื่อง Solo Leveling ทรงนั้นแต่คนละแนวนะสุดท้ายแล้วมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกครับแต่ว่าถ้าจะให้นึกถึงอย่างเงี้ยเผื่อแบบป้ายยาสำหรับคนที่อยากจะไปรับชมภาพยนตร์อย่างเงี้ยก็คนนี้เลยตัวนี้เลยใครที่ไม่รู้จักเดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้หล่อเลยค่ะแม่ <laughs> มาทีนี้ มีสิ่งที่ผมขัดใจอยู่เล็กน้อยเท่านั้น นั่นก็คือเพลงไม่ติดภาพไม่ติด คือตัวละครครับ <laughs> ตัวละครในแก๊งซาจาบอยครับทุกคนหล่อมากหล่อเท่แม่งจะมีอยู่คนหนึ่งที่กูจะขอขึ้นภาพแม่งสักหนหนึ่งเท่านั้น ตัวละครนี้คือมึงผมปิดตาเกินไปหรือเปล่า <laughs> มันขัดใจมากเลยนะ มันขัดใจมากเลยนะในขณะที่ทุกคนตาหวานหน้าหวานมีผมเซอร์มีปอยผมแม่งทรงเท่ๆกูคือแบบแรปเปอร์กูคือแบบ นักร้องนำกูคือเคป๊อป แม่งจะมีคนหนึ่งที่แม่งผมแบบแม่งตีบังกะโลขึ้นไปเยอะตีบังแอบตีมาเยอะแล้วแม่งเอาลงมาป้ายที่หน้า มึงเกินครึ่งหน้านะไอ้ มึงเกินครึ่งหน้านะคือมึงปิดตาแบบมึงไม่อยากเห็นอะไรแล้ว <laughs> ชีวิตนี้มึงไม่อยากเห็นอะไรแล้วเหรอคือ มันเกินไปหรือเปล่า มันมองไม่เห็นตาเลยนะกูไม่เห็นในตามึงเลยแล้วคือจังหวะที่ มึงวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมึงวิ่งมึงเต้นผมมึงอยู่ทรงด้วยนะ <laughs> คือผมคนอื่นเขาก็ใส่แบบสะบัดพัดปลิวเห็นสีตาสีหน้าค่าตาเห็นแบบว่า ความรู้สึกนะที่แสดงออกมาผ่านในตาไอ้เช่นนี่กูไม่เห็นตา <laughs> กูไม่เห็นตามึง มึงปิดตาเกินอ่ะนั่นแหละแบบขัดใจมากแม่งอยากจะเอากรรไกรก้ามปูอะเล็มแม่งดิซอยผมแบบข้างหน้าสักนิดนึงดิมึงปิดกูไม่ว่าหรอกแต่จังหวะเต้นมึงคือมึงกะไม่ให้กูเห็นตามึงเลยเหรอ คือมันรู้สึกว่าเหมือนแบบ ทรงมึงเซ็ตมาดีอะนะ <laughs> เอาประมาณนั้นสิ่งที่ไม่ชอบนะครับสิ่งที่ขัดใจแล้วกันไม่ใช่ไม่ชอบเนาะส่วนภาพอื่นๆนี่คือดีหมดทุกอย่างเลยสำหรับผมเนี่ยบทบาทนะครับเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้ก็สนุกอยู่พอสมควรนะถ้าให้คะแนนภาพรวมเฉพาะแค่บทนะครับเอาไปสัก6 เต็ม 10เลยนะคุณผู้ชม สนุกนะครับแต่ไม่ได้หวือหวานะครับกับส่วนของบทเนาะแต่สิ่งที่หวือหวาคือแอนิเมชันด้านในแล้วก็การออกแบบตัวละครด้านในที่ทุกคนต้องเข้าไปดูหรือเข้าไปรับชมแอนิเมชันเรื่องนี้กันด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่หวือหวาสิ่งที่ไม่ชอบแบบจริงๆจังๆเลยคือไม่มีภาพรวมของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับกับ K-pop Demon Hunter ของช่อง prpirate เอาไปที่8 เต็ม 10 ในส่วนของภาพรวมครับปรบมือ ตอนนี้ทุกคนสามารถรับชมกันได้อยู่นะครับผ่านช่องทาง Netflix นะครับก็ใครยังไม่ได้ไปรับชมภาพยนตร์ก็อย่าลืมไปรับชมหนังเรื่องนี้กันด้วยนะจ๊ะแล้วใครรู้สึกยังไงกันบ้างอย่าลืมมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์เป็นไงกันบ้างทุกคนหวังว่าจะได้มีความสนใจนะฮะเผื่อจะสนใจหรือกำลังหาหนังดูนะครับก็หวังว่าจะได้ไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับกับ K-pop Demon Hunter นะครับผมโอเคหากผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับโฟก็ขอกราบอภัยทุกคนทุกท่านกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ใน part หน้ากับความรู้สึกหลังดูในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆนะครับและในส่วนของเกมนะครับเกมนี้ยังมีหลากหลายลงกันอย่างต่อเนื่องลงกันจนตาเปียกตาแฉะอย่างล่าสุดนี้เราลงดาบพิฆาตอสูรนะครับ The Hinokami Chronicle นะครับ Demon Slayer Hinokami Chronicle นะครับลงกันถึง5 part แล้วเดี๋ยวจะแปะกันเอาไว้ที่ end screen นะครับใครที่ยังไม่ได้ไปรับชมภาพยนตร์ ใครที่ยังไม่ได้ไปรับชมเกมการ cast เกมของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับไปรับชมภาพยนตร์ก็จะติดภาพยนตร์ตีปากสักทีดิ อย่าลืมไปรับชมกันแน่นอนจ้าแล้วหากใครชื่นชอบคลิปนี้คลิปวิดีโอชุดนี้หรือคลิปวิดีโอชุดไหนของช่องเรานะครับหากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอชุดนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะจ๊ะลากันแล้วจ้ะสวัสดีครับ